เดี๋ยวพี่เบสเดินตามพี่นะ
ขอดูหน่อยพี่ขอดูแป๊บ
โหนานมากนะ
นานเหรอไอตัวเนี้ย
แทนบอกอืม แทนหนึ่งบอกนานมาก
นาน
ผมขอเห็นสักครั้ง คือมันจะเต้นอยู่อย่างเงี้ยนะ
บัลเล่
แปลว่าพวกพี่ยังไม่ได้ดูกันเหรอ
ใช่ผมก็ไม่ได้ดู
มันเพิ่งเข้าพี่
แล้วมันมาแบบเงียบๆแบบนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยนะเนี่ย
ไม่แปด
พี่ไม่ได้เปิดเสียงเพลงอะดิ
ผมโคตรหลอน ไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อเหรอมีเสียงเพลงเหรอ
ใน ใน quest เหลืองอะที่แม่งวิ่งตามเรานะ
นี่พี่
เออไอตัวเนี้ย
นานคาซีนแม่งโคตรน่าเบื่อ
คือ คือของพี่แบบ มันดูมันดูเงียบมากเลยเพราะมันไม่มีเพลง
<laughs> มันมีเพลงพี่
แต่ว่ามันมีเสียงแบบ เตาะแตะเตาะแตะ
เสียงเอฟเฟกต์นะเสียงฉาก
อืม เสียงไม่ใช่เสียงฉากเสียงไอตัวพวกนี้มันเดินอยู่อ่ะ
พี่นึกถึงเพลงไอ้นี่ไหมบาเลริน่า
อืม
อันนี้มันยังไม่รีสัปดาห์ขายของนี่มา เกือบแล้ว ครับ
อืม
อย่าเพิ่งยิงนะ
พี่ตามพี่บูมนะ
มาเลย เออยิงนะ
เราเราต้องยิงอะไรพี่
ยิงได้เลย
นั่นน่ะยิงไงอันนี้หลดหลบมันจะ เห็นไหมเนี่ยเวท ยิงใช่ไหม เวท ขึ้นนี่
อะไรนะพี่
ขึ้นนี่ขึ้นนี่บิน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 
เฟซบาร์ทีนึงพี่ ทีเดียว
อ๋อเออ
โอ้ยทำไมโดนนะ
ยังโดนนะแต่วันนิดเดียวอืม
กูโดนเฉย มันต้องสูงขึ้นหน่อยครับเวท ต้องบินสูง โอ้ยลืมเก็บไอ้เหี้ยจบละ
เออแล้วแม่ผมจะใช้กระสุนเสร็จปะเนี่ย
แบบมันยิงเป็นเวฟไม่ไม่ต้องยิงกดขนาดนั้น
อ๋อโอเค
ยิงเป็นเวฟ
แดงตรงไหนยิงตรงนั้นนะ
งัดมือมันงัดมือ
มีเม็ดเม็ดปะเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ่ะ ตายละ ไม่ทัน
อุ้ยชิบหายแล้ว
พี่กระโดด
ตายเลย
มันจะทุบแล้วมีที่พื้นด้วยเราต้องหลบหลบที่พื้น
เดี๋ยวนะ
หรือถ้าให้ง่ายก็คือพี่กระโดดสองทีแล้วบิน
เวทเวทกินยา
โอเคพี่แป๊บนึงพี่
น้อง
ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยเกือบตายแบบเฉียดมาก โอ้ปั๊มยาปั๊มยา
นี่กูดาวไม่ทัน กี้ลืมปิดไอ้เหี้ย ไม่รู้อะ
เดี๋ยวปั๊มยาก่อน
ยิงให้ตายผมเวท
โอเคพี่ผมปั๊มยาแป๊บ
ยิงให้ตายข้างบน
ข้างบนมีตัวบิน
ยิงให้มันเกิดท้องวะ
เนี่ยเอาไอ้เม็ด ที่พื้นน่ะปาใส่มันพี่
อ๋อ
สองเม็ดพี่
ผมปาไปเม็ดหนึ่งแล้วอะ
พอแล้วแล้วเปิด
โอ้โหแม่งแป๊บเดียวโอกาสได้ยินแป๊บเดียวเอง
กูเบรไปขวาสุดเลย
ใครเอ่ย พี่ภูโดนเหรอ
ขวาสุดโอเค
มาตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้พี่เนี่ยแล้วก็โดด
นั่นแหละ ระวังตกอยู่นะพี่อยู่ประมาณนี้
มานี่มานี่
กระโดดสองทีพี่กระโดดสองทีกระโดดสองที
โดด โดดตอนนี้โดดตอนนี้โดดตอนนี้โดดไปทางนี้
โดดแล้วบินโอเครอดอยู่
อะไรวะเนี่ย
โชคดีไหลต่อไป
แขนมัน
โอ้
ไปนู้น
มันเล็งคนนู้นใช่ไหม
เล็ง
เรา
มองเลือดด้วยนะ
ผม
ชิวๆ
ไม่เจอ
ใช่
โอ้โหรัว
หนึ่งสองโดดเลย
เสียใจ
เดี๋ยว
ท่านี้ไม่ได้กินผมหรอกผมมีประสบการณ์แล้ว เฮ้ย แต่ท่าเนี้ย
โดดสองทีพี่มันมีเวฟมาแต่ถ้าอยู่ไกลไม่โดนหรอก
ไม่ไม่ถึงเราไม่ถึงถ้าไปฝั่งนั้น
ๆมันไม่มาฝั่งเราเลยเว้ย
เอ็ดนั่น
เฮ้ยมันไม่ต้องโดดหรอมันอยู่เฉยๆหรอ
เฉยๆก็ได้
ไอ้ เกือบตาย
มันต้อง spacebar ทีหนึ่งอะพี่
มันไม่ยอมขึ้นไปเว้ยเมื่อกี้แทน วางเจลลี่
ท้องยิงท้องเวทเดินเดินระวังลูกบอลนะ โอเคหมดแล้ว
จะสุ่มใส่คนตรง
แล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะใครวะ
สวยน้อง
โอเค
น้องเปลี่ยนแม็กนานอ่ะเดี๋ยวสวยยิงตรงหน้ามัน
มันไม่ มันมันแบบว่ามันรอ
นี่ห้ามอยู่เฉยๆวิ่งวิ่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่วิกสองเหรอวะ
แทน
ชิบหายละ
โอ้โดน
อ๋อไม่ใช่นี่นี่ว่ะ นึกว่ากวาด
เวทมานี่น้อง
ไม่ทันพี่
สองทีก็ได้พี่เผื่อหลบได้
ไม่ตายหรอกท่าเนี้ย
โอเค
ท่านี้ไม่ตายไม่เป็นไร แต่ต้องเพิ่มเลือดหน่อย ท่านี้ไม่ค่อยแรงเลยแต่ว่าหลบหลบได้ก็หลบ เราอยู่แถวๆตรงกลางนะ มันริมกัน
กระสุนใกล้หมดนี่มันยิ่งลั่นนะ
อืมเสียงพี่มันจะลั่น
เฮ้ย
แล้วพี่บูมโดนว่ะ
นี่ระเบิดไปกี่รอบแล้ววะ
เหมือนจะส่องเลยมันผุพังเยอะมากเลยมันอาจจะแตกได้
มามามาตรงกลางพี่มาอ๋อจริงเหรอ
รอบเดียวอยู่รอบเดียว
พี่บูพี่ภูอย่าไปอยู่ตรงนั้นนะแบบพื้นมันจะพังได้ ยังวะ
โอเค ไปอีกรอบ
อันนี้รอบสองอันนี้รอบสอง
กลางออกมาได้พี่
เดี๋ยวไปตรงกลางคุณเพชรอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องตามมา
พี่บูมอีกรอบ
ไม่ต้องตามมา
ไอ้ลูกนี้เราเอาไว้ปาจังหวะไหน
มันไม่ต้องปาแล้วคุณเพชรมันไม่มี
มันอยู่มุมนู้นอย่างเดียวเลยเว้ยจุดอ่อนแม่งอะ
เหลือตรงกลางใช่ป่ะแทน
เออ
ตรงกลางลงไปหนึ่งรอบแล้วตรงกลางอ่ะ ใช่แล้ว
โอ้ โอ้อะไรวะ
โอ้ตายแล้ว ตรงกลาง
เอ๊ะ
เอออันนี้ผีเสื้อไม่ work จริงพี่ผีเสื้อโคตรกาก
มันยิงเป็นเวฟอ่ะไม่ได้ เวฟบิน ที่พื้นนะคุณเวท มันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
พี่บอกอะไรนะ
ระวังที่พื้นเดี๋ยวเป็นอย่างเงี้ย
ระวังเนี่ย
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ระวังโดนจับด้วยเนี่ย
โดนจับเดี๋ยวบอกมันจะเป็นท่าแบบว่าจ้องมองมาเรื่อยใกล้ๆมัน
แหมยิงไม่เข้าสักลูกเลยหาจังหวะยิงไม่ถูกเลย
รีบ
น้องยังไม่แดงสักที อุ้ย เอ้า ว่ากระโดดแล้วนะ
เกิดเลย เกิดเลยต้องเดินต้องเดินไปทางซ้ายแล้วก็โดดไปเว้ย กดเกิดเลยเว้ยกดเกิดเลย
กำลังขึ้นลูก
บิน น้องบิน
เรียบร้อย ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายพี่
ไม่โดนด้วยไงวะ
เอ้า
หนักกว่าไม่ตายคือไม่โดน
น่าจะพอ
เย้ แทนผ่านแล้ว ยูฮู
<laughs> ผมไม่ผ่าน
แดงตายเมื่อกี้
เอายังอีกเหรอ
เดี๋ยวพี่ก็ตายเหมือนกัน
ทำไมแทนไม่โดดลงเหว
ไม่อยากเก็บแล้วว่ะ
นี่ตัวนี้ทำอะไรได้เนี่ย เฮ้ย นัดแคคเกอร์